พิเศษนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเพียงครับ 359,000 บาทนะครับรับประกันแบตให้ 1 ปี 10,000 กิโลนะครับผ่อนที่ 6,000 ไปปลาย 7,000 ต้นๆนะครับ
การให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงการเล่าเรื่องราวเชิงสารคดีการให้ความรู้และกรณีศึกษาไม่มีเจตนาให้ร้ายข่มขู่ทำให้เสียชื่อเสียงและชี้ช่องทางการก่ออาชญากรรมใดๆอีกทั้งช่องเรายังไม่สนับสนุนการกระทำอันผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นข้อมูลบางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมพบกันนะครับผมมอเตอร์ Jewautocar ครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้าคันนี้นะครับปี 2010 นะครับ Toyota Camry นะครับผมไฮบริดนะครับผมสำหรับขวัญใจนะครับคนอยากใช้รถหรูนะครับประหยัดน้ำมันนะครับผมให้ตัวนี้ไปเลยไม่ต้องติดแก๊สนะครับหรืออยากติดแก๊สเพิ่มก็มีคนทำนะครับเครื่องตัวนี้ใช้แก๊สได้นะครับผมมีคนทำหลายคนนะดูในกลุ่มได้เลยนะครับผมคันนี้ครับป้ายแดงนะครับ1.6 ล้านนะครับตอนนี้ผมขายให้เพื่อนๆไปเลยครับ 359,000 บาทนะผมรับประกันแบตไฮบริดให้นะครับ1ปี 10,000 กิโลนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 ไปปลายถึง 7,000 ต้นๆนะครับผมราคาเท่านี้นะป้ายแดง1.6 ล้านตอนนี้ 300,000 กว่านะครับนั่งครับหรูดูดีมีระดับออปชั่นเต็มนะครับนั่งสบายติดแก๊สได้นะครับไม่รวนมีคนทำติดแก๊สหลายคนนะครับก็คือ3ระบบโคตรประหยัดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมครับว่าคันนี้มีดียังไงนะครับผม เรามาดูกันก่อนนะครับผมที่ฝากระโปรงหน้านะครับเช่นเคยนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับฝากระโปรงเดิมติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับอันนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับคันนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับผมแต่ว่าเป็นไฮบริดอยู่นะครับระบบหล่อเย็นนะครับน้ำยาดูดีหมดเลยนะครับผมระบบหล่อเย็นน้ำยาดูดีนะครับฝากระโปรงนะครับน็อตไม่ขยับสักจุดนะครับให้ชมได้เลยนะครับฝากระโปรงน็อตไม่ขยับสักจุดนะครับผมสวยนะครับเดิมนะครับและก็ไม่เคยแก๊สด้วยนะครับคันนี้สวยเดิมนะผมไม่เคยแก๊สนะครับสวยเดิมนะครับไม่เคยแก๊สนะครับรับประกันให้เลยนะครับสวยเดิมไม่เคยแก๊สนะครับคันนี้นะครับใส่ล้อแม็กมายางมิชลินครับปี 22 นะครับพร้อมใช้งานนะครับยางมิชลินปี 22 ปียางอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับแต่ผมจำได้ว่าคันนี้ใส่ยางปี 22 มานะ นี่ ครับสัปดาห์ที่ 19 นะครับปี 22 นะครับ ยางมิชลินนะครับสัปดาห์ที่ 19 ปี 22เดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้มีบ้างมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมคันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับคันนี้เป็น ACV 41 แล้วนะครับผม ACV 41 แล้วนะครับไฟนะครับสังเกตง่ายๆไฟมี 3 ขีดนะครับถ้าเป็นแฟนคลับผมนี่จะรู้เลยนะครับ ACV 41 ไฟ 3 ขีดนะครับไฟยาวนะครับมาดูด้านข้างกันบ้างคันนี้ไฟเลี้ยวกระจกนะครับตามสไตล์รถหรูนะครับไฟเลี้ยวไม่มีแก้มนะครับไฟเลี้ยวกระจกนะครับโลโก้ครับไฮบริดชัดเจนนะครับว่าป้ายแดงคุณซื้อมา1.6 ล้านกว่าๆนะครับ1.6 ล้านกว่าๆนะครับเรามาดูนะครับคันนี้ครับมาดูแผงข้างประตูนะครับสวยนะครับ เดิมนะครับ แผงข้างประตูสวยเดิมนะครับผมเบาะนะครับให้ไปเลยนะครับสภาพ 95% นะครับสวยเดิมเบาะเป็นเจาะรูด้วยนะครับเป็นเบาะเจาะรูนะครับมีระบบปรับอากาศเบาะให้นะครับมีระบบปรับอากาศเบาะให้นะครับเป็นเบาะเจาะรูนะครับมีพัดลมเบาะให้นะครับเอามือจับไปเนี่ยเย็นๆนะครับเย็นๆเป็นเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าให้เลยนะครับทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับผมแผ่นเพจ Toyota นะครับ Camry อยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับแผ่นเพจไม่ลอกครับคมชัดเจนนะครับไม่มีรอยสีเลอะนะครับไม่มีการพ่นซับในนะครับ อาร์คนะครับสวย เดิมนะครับ อย่างที่แจ้งไว้เลยนะครับอาร์คสวยเดิมไม่มีชิ้นไหนน็อตขยับเลยนะครับ เรามาดูประตูหลังกันบ้างครับประตูหลังให้ดูนะครับสภาพนะครับติ๊กเกอร์ประตูนะครับนิรภัยยังสวยชัดเหมือนเดิมนะครับสวยชัดนะครับบานนี้มีลอกตรงนี้นิดเดียวนะครับสภาพให้ไปเลย 95% นะครับมีนะครับ ม่านข้างเป็นปรับมือนะครับมีม่านข้างปรับมือให้นะครับทั้ง2ด้านนะครับสำหรับผู้ที่ติดฟิล์มแล้วมันร้อนกระจกตัดแสงติดฟิล์มด้วยยังร้อนอยู่นะครับเหมาะกับประเทศไทยเลยนะครับมีม่านข้างให้ด้วยนะครับบังแสงผู้บริหารที่นั่งด้านหลังนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับที่นั่งด้านหลังจะได้นั่งกันแบบสบายๆแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับมีแอร์หลังให้ตัวปรับแอร์ที่หายเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับรถเพิ่งเข้านะครับผมเบาะนะครับสวยนะครับเดิมเต็มนะครับ mark หลังคานะครับ arc หลังคาเดี๋ยวให้ดูดึงแป๊บ ไม่ค่อยได้แกะนะครับดึงยากอยู่นะครับสวยคมเดิมนะครับ สวยคมเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับท้ายกันบ้างมาดูท้ายกันบ้างนะครับผมท้ายนะครับสวยเดิมนะครับผมไม่เคยแก๊สนะครับท้ายสวยเดิมนะครับไม่เคยแก๊สเดี๋ยวให้ดูน็อตฝาท้ายนะครับน็อตฝาท้ายนะครับ น็อตฝาท้ายเดิมนะครับไม่ขยับนะครับ รับประกันให้นะครับคันนี้สวยจัดเลยนะครับ เซ็นเซอร์นะครับมีรอบคันนะครับมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ Camry โฉมนี้มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับคันนี้ไฟข้างหลังเป็นไฟ LED นะครับเป็นไฟ LED แล้วนะครับมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับมีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับรถเดิมๆมีแต่งแค่ล้อเท่านั้นนะครับฝั่งนี้นะครับมาดูนะครับสวยเดิมเหมือนกันนะครับผมเปิดให้ดูได้เลยนะครับ สวยเดิมเหมือนกันนะครับ สวยเดิมเหมือนกันนะครับผมอันนี้สิ่งสกปรกเล็กน้อยนะครับประตูเหมือนเดิมนะครับสวยเดิมนะครับเป็น smart keyless นะครับผมเป็น smart keyless ด้วยนะครับคู่กับกุญแจนะครับเป็น smart keyless นะครับคันนี้มีกุญแจดอกเดียวนะครับผมคันนี้มีกุญแจดอกเดียวนะครับ ปุ่มนะครับกระจกหลังนะครับสวยนะครับผมมีซีดจางเล็กน้อยบริเวณนี้นะครับที่เหลือสวยเดิมหมดนะครับแผงประตูนะครับสภาพนะครับ 95% นะครับสวยนะครับให้ไป 95% นะครับสวยนะครับเช่นเคยนะครับมีสติกเกอร์ทั้งหมดนะครับอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ทั้งหมดนะครับอยู่ครบนะครับเบาะไฟฟ้านะครับเหมือนอีกด้านหนึ่งครับเบาะไฟฟ้านะครับ มีระบบนะครับการลื่นไถลนะครับ AFS นะครับเปิดปิดได้นะครับอยากแรงก็ปิดนะครับถ้าปลอดภัยก็เปิดไว้นะครับมี memory เบาะนะครับมีพับกระจกออโต้นะครับมี parking sensor นะครับมีปรับเบาะข้างไฟฟ้านะครับมีให้แบบเต็มๆเดี๋ยวไปคุยในรถดีกว่าว่าข้างในออปชั่นจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมันมีดียังไงครับไฮบริดนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับความเงียบความอะไรมีดีนะครับ อันนี้รถติดอยู่นะครับผมเสียงเงียบๆนะครับไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยวเปิดแอร์ให้ฟัง ติดอยู่นะเงียบๆแอร์เย็นๆนะผมให้ดูสัญลักษณ์ที่ไอ้นี่ก่อนนะครับสัญลักษณ์ที่หน้าปัดก่อนนะครับ ready นี่คือรถพร้อมใช้นะครับอันนี้คือรถใช้แบตอยู่นะครับไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับรถใช้แบตอยู่นะครับ อันนี้ติดละอันนี้นะครับผมรถนะครับตอนนี้รถเป็นน้ำมันแล้วนะครับจะมีความรู้สึกเสียงเครื่องเข้ามันเบาๆนิดนึงนะครับเบาๆนะครับได้ยินไม่แน่ใจเพื่อนๆได้ยินไหมเบาๆนิดนึงนะครับพวงมาลัยนะครับไม่ลอกนะครับปุ่มพวงมาลัยนะครับไม่มีลอกนะครับมีมัลติฟังก์ชันนะครับใช้งานคู่กับวิทยุ Android ที่ติดมาใหม่ได้นะครับมีกล้องถอยให้นะครับมีปุ่มสตาร์ทให้นะครับผมมีปุ่มสตาร์ทให้มีกล้องถอยให้นะครับมีปรับแอร์นะครับปรับแอร์ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับปรับแอร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ ปรับแอร์ที่พวงมาลัยได้นะครับผม มี Cruise Control ให้ด้วยนะครับอยู่ทางฝั่งนี้มี Cruise Control ล็อกความเร็วให้ด้วยนะครับหลังคานะครับสะอาดสวยเดิมนะครับมีกระจกเปิดกระจกปุ๊บไฟติดนะครับผมกระจกมองหลังนะครับเป็นกระจกปรับแสงออโต้นะครับ ดียังไงอ่ะเพื่อนๆเคยถามผมว่าไอ้กระจกมองหลังปรับแสงออโต้เนี่ยดียังไงเวลาเพื่อนๆเคยเจอไหมรถที่มันแบบแต่งไฟมาหรือว่ารถกระบะสูงๆที่สูงกว่าเราเนี่ยเขาขับมาเขาไม่ได้เปิดไฟสูงนะแต่มันแยงตาเราแสบตาพอเรามองกระจกหลังแบบเนี้ยมันจะไม่แสบตานะครับมันจะมองแล้วสบายตาเห็นแค่ว่าเขาเปิดไฟเฉยแต่มันไม่ได้แยงตาแต่ว่าความจริงมันก็สว่างแหละดูในรถเรามันสว่างแต่เวลาเรามองมันจะไม่แยงตานะครับนี่คือข้อดีของกระจกตัดแสงออโต้นะครับเปิดปิดได้นะครับเปิดปิดได้นะครับกดปุ่มเปิดปิดได้อันนี้คือดับอยู่นะครับอันนี้คือเปิดอยู่นะครับก็มีไฟสีเขียวขึ้นบอกนะครับจอนะครับมีกล้องถอยเดี๋ยวใส่ให้ดูครับใส่เกียร์ R ปุ๊บนะครับ กล้องถอยจะทำงานนะครับและกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับจะปรับตัวลงนะครับจะปรับตัวเป็นมองต่ำลงให้เรามองเส้นขอบถนนนะครับเวลาจะถอยเข้านะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือกลับมาวิ่งปกติจะปรับขึ้น เราถอย R ปุ๊บกระจกมองด้านซ้ายจะปรับตัวลงนะครับคันนี้นะครับใช้งาน ได้เต็มออปชันนะครับได้ทุกออปชันแอร์เบาะใช้งานได้นะครับเย็นๆเลยนั่งไปเย็นๆสบายๆเลยนะครับมีม่านไฟฟ้าด้านหลังด้วยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับม่านไฟฟ้ากดปุ๊บนะครับม่านไฟฟ้าจะติดขึ้นมานะครับผมอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราก็กดอีกครั้งนะครับ ม่านไฟฟ้าก็จะ หดลงไปนะครับนั่งสบายเหมาะใครบ้านอยู่ในเมืองออกต่างจังหวัดดีขับดีนะครับผู้ใหญ่นั่งนะครับหรือว่าคนแบบผมก็ได้คนปวดหลังนะครับวัยรุ่นปวดหลังเนี่ยนั่งสบายนะครับผมชอบเลยนะครับเพราะเบาะมันนิ่มนะครับแล้วก็ขับรถการขับขี่ Camry ครับนิ่มตามที่เป็นตัวของเขาเลยนะครับนิ่มขับดีประหยัดน้ำมันนะครับผมเนี่ยอย่างผมสตาร์ทอยู่อย่างเงี้ยมันขึ้นเป็นปรับเป็นไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้เสียค่าน้ำมันนะครับขึ้นเป็น E นะครับ Ready นี่คือพร้อมใช้งานนี่คือติดเครื่องอยู่ตลอดนะครับไม่ได้ทำอะไรนะครับความร้อนเกอยู่ปกติอันนี้ดีดกลับมาเป็นน้ำมันแล้วนะครับอันนี้คือติดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็ใช้น้ำมันนะครับค่อนข้างดีนะครับตอบโจทย์นะครับผมพิเศษนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเพียงครับ 359,000 9,000 บาทนะครับรับประกันแบตให้ 1 ปี 10,000 กิโลนะครับผ่อนที่ 6,000 ไปปลาย 7,000 ต้นๆนะครับเท่านั้นนะผมคงที่ตลอดสัญญานะครับไม่มี rate หลอกลวงนะครับไม่ใช่ 6 เดือนปีหนึ่งแล้วผ่อน rate ผ่อนขึ้นยอดผ่อนไม่คงที่นะไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมมีสปารถยนต์ให้ช่วยเหลือให้ 24 ชั่วโมงครับคันนี้น้ำมันเครื่องมันเกียร์นะครับเช่นเคยเปลี่ยนให้ก่อนออกครับกรองเครื่องเปลี่ยนให้นะครับผมฝากนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงาน Jewautocar นะครับไม่ว่าจะเป็นล้างรถสปารถยนต์นะครับหรือว่าข้อมูลกับรถยนต์สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับใช้ไฮบริดอย่าใส่เกียร์ N นะครับผมติดไฟแดงก็ใส่เกียร์ D เหยียบเบรกจำไว้นะครับใช้ไฮบริดอย่าใส่เกียร์ N นะครับแล้วใน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ